พิวาทพระชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวง ปรีเปรมเกษมศรี ราชมงคลพระนคร ขอน้อมกรอัญชุลี ปิ่นจักรีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย พระทรงเป็นแม่ฟ้าแม่แผ่นดิน แม่คู่ขวัญองค์ภูมินทร์บดินทร์สมัย แม่ของลูกทุกชั้นชนผองคนไทย ผ้าไทยไทยมอบใจรักและภักดี พระทรงเสริมหัตถกรรมให้ล้ำค่า ให้ประชาอยู่กินถิ่นวิถี น้ำพระทัยพระเมตตาบารมี อาบทั่วทุกธรณีที่ยาตรา ร้อยดวงจิตหลอมดวงใจในความรัก ด้วยใจพักสวัสดิ์ชื่นหมื่นวัดสา คุณรัตนตรัยทางเทพไทยในโลกา นำพรมาถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาและศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน
ในวันแม่ปีนี้อยากบอกแม่ว่าขอบคุณที่คอยดูแลมาตลอด แล้วก็คอย support หนูนะคะ ถึงแม้จะมีความผิดหวังไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่าในอนาคตก็จะพยายามให้แม่ไม่ผิดหวังค่ะ ก็รักแม่นะคะ ขอบคุณที่คอยดูแลกันมาตลอดค่ะ
แม้เพียงครึ่งวัน
สำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้คุณแม่เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ หนูเนี่ยก็จะเป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ ขอบคุณหลายๆอย่างนะคะ ที่แม่เนี่ยได้มอบให้ค่ะ หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
โยงผูกพัน
วันแม่ปีนี้นะคะ ก็อยากจะบอกแม่ว่าขอบคุณที่ support หนูมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ อนาคตก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเพื่อที่จะได้ support หนูไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ก็วันแม่ปีนี้นะคะอยากบอกแม่ว่าอยากให้แม่ดูแลสุขภาพดีๆค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาจนเติบโตขนาดนี้นะคะแล้วก็คอยดูความสำเร็จหนูได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่พร่ำเตือนพร่ำ
สำหรับวันแม่ปีนี้ครับผมก็อยากจะบอกแม่ครับว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับขอบคุณที่เลี้ยงดูผมมาขอบคุณที่ดูแลผมทุกๆอย่างมาแล้วก็ ก็ต้องบอกครับว่าผมก็รักแม่มากๆครับจะพยายามดูดูแลแล้วก็คอยอยู่กับแม่ตลอดเวลาครับผม
ครับวันแม่ปีนี้นะครับก็ อยากขอบคุณแม่ครับ ก็ อยากให้ทุกคนกลับไปบอกรักแม่นะครับ รักแม่นะครับ
ดื่มกิน
และในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะฮะนี่แม่ของผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเพื่อที่จะมาไหว้ขอขมากันในวันแม่แห่งชาติคุณแม่ชุรีพรจุติการพาณิชย์นั่นเองนะฮะวันนี้คุณแม่ครับมีพวงมาลัยมาไหว้คุณแม่นะฮะก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะอยู่กับลูกอยู่กับหลานไปนานๆเลยนะฮะสักร้อยปีได้ไหม
ได้
ได้นะ อยากได้คำอวยพรบ้างอ่ะคุณแม่
ได้ได้ได้แม่ก็ขอให้ลูกของแม่อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะและขอให้ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จขอให้กิจการของลูก งานของลูกขอให้ดังๆปังๆเลยนะลูกนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณครับกอดหน่อยได้ไหมกอดหน่อย
ได้
รักแม่มากๆ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ
ช่วงสุดท้ายของรายการข่าวสิบหยิบมาเล่าในวันนี้นะครับมาลัยคล้องมือที่นำมามอบให้คุณแม่ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือมาลัยร้อยรักแทนใจครับซึ่งจัดทำและสร้างสรรค์ผลงานโดยสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคอนเซปต์ของมาลัยคล้องมือพวงนี้ครับเป็นมาลัยคล้องมือที่ร้อยด้วยดอกมะลิสัญลักษณ์ของวันแม่เปรียบเสมือนกับความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีให้ลูกไม่มีเสื่อมคลายดังกลิ่นของดอกมะลิที่ส่งกลิ่นหอมไกลหอมนานลวดลายตัวมาลัยร้อยดอกมะลิสลับกลีบกล้วยไม้สีฟ้าลายเกลียวแสดงถึงความรักกลมเกลียวสายใยผูกพันที่ลูกและแม่มีต่อกันและสีฟ้าครับคุณผู้ชมครับเป็นสีสัญลักษณ์ของวันแม่ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนอกจากนั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับมาลัยคล้องมือพวงนี้ยังมีการตกแต่งด้วยช่อดอกมะลิด้วยการกรองดอกเป็นชั้นๆและอุบะดอกมะลิร้อยเป็นสายตกแต่งอย่างประณีตสวยงามนั่นเองนะครับและภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนั้นนะครับก็เป็นภาพที่น้องๆนักศึกษารวมถึงทีมงานของเราได้มีการถ่ายทอดวิธีการทำและมาลัยข้อมือพวงนี้ที่ทำขึ้นมานี่นั่นเองนะครับยังไงรายการข่าวสิบหยิบมาเล่าก็ต้องขอขอบคุณสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับที่ได้จัดทำและสร้างสรรค์มาลัยคล้องมือพวงนี้มามอบให้กับคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน